กรวิน จับมือ MASTER เปิด KRM Plastic Surgery Hospital นายแพทย์กรวิน สิริโรจน์ทรัพย์กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท K-Medical Thailand จำกัดผู้ประกอบการสถานพยาบาลด้านศัลยกรรมความงาม ภายใต้แบรนด์ กรวินคลินิก รณพีคลิน ร่วมทุนกับบมจ MASTER สไตล์ MASTER ในนามโรงพยาบาล MASTER พีซในฐานะ partner ทางธุรกิจซึ่งมี นางสาวลภัตรดาเลิศพานุโรจน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท MASTER สไตล์จำกัด มหาชน ร่วมงานเปิดตัว KRM Plastic Surgery Hospital โรงพยาบาลเฉพาะทางศัลยกรรมตกแต่ง KRM ขอนแก่น โดยบรรยากาศภายในงานเปิดตัว KRM Plastic Surgery Hospital เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมามีรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนายสิริวัฒน์พินิจพานิชเป็นประธานในพิธีพร้อมกองทัพเหล่าดารา คนดังและอินฟลูเอนเซอร์ อาทิคุณแม่นกน้อย อุไรพร เฮียหน่อยหมอลำไอดอล บอสโจ และน้องอุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ และคุณโกกิโตเกียวมิวสิก ใหม่พัชรี บิวจิตรชรียา ปายปายโอริโอ ดิวธีรพัฒน์ ธัญญาอาสยาม กิ๊กรุ่งนภา ณนุ่นคอลลาริส ทีมมิสเตอร์ขอนแก่น สองพันยี่สิบสี่ นางสาวไทยสกลนคร สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาร่วมแสดงความยินดี KRM Plastic Surgery Hospital ตั้งอยู่บนทำเลที่ดีใกล้กับท่าอากาศยานนานาชาติขอนแก่น เป็นอาคารสูง สาม ชั้น ขนาดพื้นที่กว่า สามพันห้าร้อย ตรม ประกอบด้วยห้องผ่าตัด อ จำนวน เจ็ด ห้อง ห้องพักฟื้น แปด เตียง ห้อง ไอ พี ดี หก เตียง ห้องเวชภัณฑ์ปลอดเชื้อ ซี เอส เอส ดี พร้อมอุปกรณ์และเทคโนโลยีที่มีมาตรฐานระดับสากล โดยมีบุคลากรทางการแพทย์ประจำโรงพยาบาล ซึ่งเป็นโรงพยาบาลเฉพาะทางด้านศัลยกรรมความงามครบวงจรใหญ่สุดแห่งแรก ในภาคอีสานตอนกลางอย่างเป็นทางการ เพื่อให้บริการด้านศัลยกรรมรองรับกลุ่มลูกค้าในขอนแก่นและพื้นที่ใกล้เคียง เช่น นครราชสีมา อุดรธานี มหาสารคาม หนองคาย ชัยภูมิ บุรีรัมย์ รวมถึงประเทศเพื่อนบ้าน เช่น สปป.ลาว กัมพูชา เวียดนาม เป็นต้น KRM Plastic Surgery Hospital ตั้งอยู่บนทำเลที่ดีใกล้กับท่าอากาศยานนานาชาติขอนแก่น เป็นอาคารสูง สาม ชั้นขนาดพื้นที่กว่า สามพันห้าร้อย ตรม ประกอบด้วยห้องผ่าตัด อ จำนวน เจ็ด ห้อง ห้องพักฟื้น แปด เตียง ห้อง ไอ พี ดี หก เตียง ห้องเวชภัณฑ์ปลอดเชื้อ ซี เอส เอส ดี พร้อมอุปกรณ์และเทคโนโลยีที่มีมาตรฐานระดับสากล โดยมีบุคลากรทางการแพทย์ประจำโรงพยาบาล เช่น จังหวัดขอนแก่นจัดเป็นเมืองท่องเที่ยวหลัก ตามกลยุทธ์การพัฒนาการท่องเที่ยว ในฐานะเป็น เอ็ม ไอ ซี อี City หนึ่งในห้าพื้นที่ของประเทศ ด้วยศักยภาพความพร้อมทั้งศูนย์กลางทางการแพทย์ การลงทุนการค้าเศรษฐกิจการท่องเที่ยวการคมนาคมการศึกษา และศูนย์ราชการทำให้มีผู้คนสัญจรและเศรษฐกิจหมุนเวียนเข้าจังหวัดจำนวนมากและต่อเนื่อง ถือเป็นโอกาสทางธุรกิจของ KRM Plastic Surgery Hospital และเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในวงการศัลยกรรมความงามของภาคอีสานตอนกลาง ด้วยความมุ่งมั่นยกระดับมาตรฐานโรงพยาบาลสู่ระดับสากลและความปลอดภัยสูงสุด นายแพทย์กรวินกล่าว